และนี่ก็คือ กิมมิคของที่นี่นะคะ นั่นก็คือเครื่องสีข้าวที่สีข้าวได้จริงค่ะ ท่านผู้ชมคะ มันพูดยากมากเลยนะคะมันเป็นครั้งแรกของพวกเราค่ะ ที่เราเจอวิกฤตแบบนี้นะคะ ลาลาลา สวัสดีค่ะสำหรับช่อง LetmesayHi Channel นะคะ กับรายการแดกยับไม่นับแคลวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เซนเซฟาร์มค่ะ อยู่ที่สันทรายนะคะเซนเซฟาร์มแห่งนี้นะคะ ใช้เวลานะคะสร้างถึง 2 ปี แต่เปิดมาแล้ว 4 เดือน กิมมิคจะเป็นยังไงและข้างในมีอะไรบ้างจากบรรยากาศแบบนี้นะคะ มันคือฟาร์มออร์แกนิกแหละ ถ้าเป็นฟาร์มออร์แกนิกแสดงว่าเราจะได้มีอะไรทานกันด้วย เรามาดูกันข้างในดีกว่าค่ะว่าวันนี้เขาเอาอะไรมาให้เราทานกันบ้างไปดูกัน โอ้โห และนี่ก็คือ กิมมิคของที่นี่นะคะ นั่นก็คือเครื่องสีข้าวที่สีข้าวได้จริงค่ะ เจ้าเครื่องนี้ละค่ะจะมาสีข้าวให้พวกเราได้ทานกันนะคะ ที่เนี่ยบอกแล้วว่ามันมีอะไรพิเศษจริงๆ ดูสิใหญ่แค่ไหน และก็มาถึงด้านบนกันแล้วนะคะ ของร้านเซนเซฟาร์มค่ะเซนเซภาษาญี่ปุ่นแปลว่าคุณหมอค่ะ เจ้าของเขาเป็นคุณหมอเขาก็เลยใช้คำว่าเซนเซซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นที่เขาชอบนะคะ และตรงหน้าฝนนี้นะคะ ก็เป็นเมนู recommend ของที่นี่ใครมาต้องสั่งค่ะ นั่นก็คือผัดไทยกุ้งสดซอสพะแนงค่ะ ซอสพะแนงเขาทำเองเลยนะคะ แล้วก็ไข่ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบบางๆค่ะ เอาไว้ห่อเส้นผัดไทยนะคะ น้ำที่ปรุงรสผัดไทยนะคะ ก็เป็นสูตรลับเฉพาะของที่นี่ค่ะ แล้วที่น่าทานมากที่สุดก็คือตัวซอสพะแนงค่ะ มาถึงเวลาชิมและฝนจะยังไม่ปรุงสิ่งพวกนี้นะคะ เราจะชิมซอสพะแนงก่อนค่ะ นี่มากับกุ้งที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะ เอาล่ะ ซอสพะแนงสูตร ที่บอกใครไม่ได้ อยู่ตรงนี้ หอมกลิ่นเครื่องแกงพะแนงเลยนะคะ แล้วก็กุ้งสดมาก ยังมีความหนุบๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีแบบ เหมือนถั่วนิดๆอยู่ข้างในอะค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มบรรเลงกันเลยนะคะ โดยการคลุกเคล้านะคะ เครื่องพะแนงกับกุ้งพะแนงนะคะ ไปรวมอยู่ในผัดไทยเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยขอบีบมะนาวก่อนค่ะ ดูดิ ไข่บางมากเลยนะคะชวง นี่เมื่อกี้เดินเข้ามาเจอเป็ดด้วยแหละ เจอห่านด้วยแหละ น่ารักมากเลยนะคะ ฟาร์มที่นี่นะคะ แต่เข้ามาปุ๊บก็ตกใจมากเลยค่ะ โอ้โห เจอกับโรงสีข้าวขนาดใหญ่ แล้วยิ่งมาทราบด้วยนะคะ ว่าโรงสีอันนี้นะคะ เครื่องนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็สีให้กับคนที่นี่ทานด้วยค่ะ ขอสักคำนึงนะ ที่นี่เขาไม่ได้มีแค่เมนูเดียวนะทุกคน กินกับ ดอกอัญชันค่ะ เส้นผัดไทยเขาเป็นเส้นที่แบบไม่เหนียวเกินไปนะคะ น้ำที่คลุกเคล้ามาก็ไม่ได้เยอะเกินไปค่ะ ทำให้เราได้รับ texture ของแบบพวกสิ่งต่างๆ เช่นน้ำซอสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือหอมมาก สุดยอดจริงๆค่ะ ลองผัดไทยนะคะ ลองดูเส้น ถ้าเป็นร้านอื่นนะคะ เขาก็จะเหมือนแบบเยิ้มๆเนาะ แต่ร้านนี้มาแบบได้เส้นที่หนึบหนับจริงๆ อร่อยจริงๆค่ะเรายังมีอีก 3 เมนูที่ทางร้านเนี่ยเขาแนะนำมานะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูกันว่า 3 เมนูนั้นมีอะไรบ้าง มีอยู่เมนูหนึ่งฝนชอบมากเลยด้วย ไปดูกันค่ะ เมนูที่ทางร้านเซนเซนะคะ เขา recommend มาค่ะ นี่คือสลัดโลค่ะ ผักเนี่ยเขาเอามาจากสวนที่เมื่อสักครู่นี้เราไปเดินชมกันมาเลยนะ จะบอกให้น้ำจิ้มก็แบบดูแบบแซ่บมาก มาถึงตรงนี้ค่ะ นี่คือบะหมี่หมูย่างค่ะ เป็นแห้งนะคะสำหรับคนที่แบบ rush hour รีบมารีบไปค่ะ นี่แหละที่ฝนชอบที่สุดนะคะ นั่นก็คือสเต็กหมูค่ะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นผักนะคะก็คือเกิดจากที่นี่ค่ะ และถ้าเป็นข้าวนะคะ ก็จะได้รับการสีจากเจ้าเครื่องสีข้าวด้านหลังนี้ค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ อันดับที่ 1 ขอชิมในส่วนของสลัดก่อน ล้างมือมาแล้ว เดี๋ยวชิมให้ นี่อุ้ยแป้งยังไม่แข็งเลยนะคะ ดูด้านในค่ะ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยค่ะ อร่อยมาก ถ้าสมมติว่ามาแล้วมากับเพื่อนทานเล่นๆก่อนได้ อร่อยมากค่ะ อันนี้นะคะ มากับเพื่อนปาร์ตี้กันแบบดื่มนมอุ๊ยนี่ค่ะลืมไป ที่นี่นะคะเขามีน้ำคอมบูชาด้วยค่ะ นั่นก็คือน้ำชาหมักค่ะ อันนี้เป็นคอมบูชาที่พี่เขาเอามานำเสนอค่ะ มันจะแบบซ่าๆเปรี้ยวๆ แต่ว่ารสชาติหอมมาก คอมบูชานะคะ ก็คือจะดีในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ ก็จะรู้สึกสดชื่นมากเลยเนาะ noodle นี่เลย โอ้โห เขาลวกบะหมี่ยังไงไม่ให้แบบมันแบบแข็งเนาะ ทานหมูก่อนอุ้ยดูแล้วแบบมันจะนุ่มมากเลยค่ะนี่ให้เต็มชิ้นเต็มเลยนะคะทานหมูก่อนนะ หมูหอมมากๆรสชาติกำลังดีนะคะแทบจะไม่ต้องปรุงเลยค่ะทานคู่กับบะหมี่นะคะนี่ แนะนำนะคะไม่ต้องปรุงค่ะเพราะว่ารสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วนี่คือสเต็กหมู สงสัยใช่ไหมล่ะมันมีทั้งหมด2ซอสอันนี้คือน้ำซอสบันซาบินะคะสามารถที่จะทานคู่กับตัวของสลัดได้เลยนะคะนี่ซอสบันซาบิส่วนอันนี้ก็จะเป็นสเต็กซอสสเต็กนะคะของพริกไทยดำปกติค่ะ ช่วงลงไปนุ่มมากเลยนะคะมาเลยค่ะฮึบ น็อตพี่ว่ามันไม่ใช่หมูนะ ท่านผู้ชมคะมันพูดยากมากเลยนะคะมันเป็นครั้งแรกของพวกเราค่ะที่เราเจอวิกฤตแบบนี้นะคะและเราก็รู้สึกว่าเราอะถ่ายไปแล้วอะ 70% แล้ว <laughs> สรุปว่าที่เมื่อกี้บอกว่าสเต็กหมูอะค่ะจริงๆแล้วมันคือสเต็กไก่ค่ะท่านผู้ชม ย้อนไปดูต้นคลิป
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
นี่แหละที่ฝนชอบที่สุดนะคะนั่นก็คือสเต็กหมูสเต็กหมู เริ่มต่อเลยเนาะโอ้โห ไก่มันนุ่มมากเลยค่ะ โอ้ เป็นสเต็กไก่ย่างเนาะเจ้าซอสพริกไทยดำนี่ฟืบไป แล้วก็ขอผักหน่อยนี่เจ้าบรอกโคลีมา เราก็จะทานสเต็กก่อน มีกลิ่นพริกไทยดำค่ะแล้วก็นุ่มมากผักนะ นุ่มมากค่ะมะเขือเทศย่างค่ะมาที่เนี่ยต้องกินผักบอกเลย อร่อยมากเลยค่ะมาโซนสลัดกันบ้างนะคะ รู้แล้ว เจ้าน้ำสลัดวาซาบิเนี่ยมันเหมือน olive oil ปนกับน้ำซอสญี่ปุ่นนะคะ แล้วอาจจะปรุงรสนิดนึงเพื่อเพิ่มความหวานๆของมันนะคะ แต่ไม่ออกรสเปรี้ยวเลยนะคะสำหรับ สเต็กไก่ เราชอบมากเลยนะถ้าเรามาที่นี่อีกนะเราจะทานอันนี้เป็นอันดับแรก แต่ถ้าเรามากับเพื่อนๆเรามาจอยกันอย่างเงี้ยก็จะเป็นอันนี้ด้วย นะส่วนบะหมี่หมูอย่างเงี้ยก็เอาไว้สำหรับ baby นะคะที่มาแล้วแบบอยากจะกวนมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบทานบะหมี่มากอันนี้เลยค่ะ recommend นะคะ แล้วก็จะต้องมีความสดชื่นนะคะของน้ำคอมบูชาด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะในร้านเซนเซฟาร์มนะคะที่สันทรายนะคะ บอกเลยว่าถ้าให้คะแนนเต็ม 10 เราให้ประมาณสัก 8 เพราะอีก2อ่ะก็คือสถานที่แห่งนี้ค่ะถ้าจะมาอยากที่จะให้มาช่วงเย็นๆถ้าจะมาทานข้าวนะคะเพราะว่ามันจะเย็นนะคะเพราะว่าถ้าตอนกลางวันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะร้อนนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ Open Air ค่ะ ใครมีลูกนะคะหรือว่าอยากที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการเรียนรู้นะคะก็สามารถที่จะนำบุตรหลานนะคะมาเรียนรู้ในเรื่องของตัวของเครื่องสีข้าวได้ค่ะเพราะว่าเครื่องสีข้าวในปัจจุบันนี้หาดูได้ยากแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะเซนเซฟาร์มสันทรายค่ะ search ได้นะคะแล้วก็เข้ามา walk in ได้มีทั้งกาแฟมีทั้งคอมบูชามีทั้งอาหารที่อร่อยนะคะแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามมากมีสัตว์ให้ดูมีนู่นมีนี่มีนั่นก็ลองเข้ามาดูนะคะ เจอกันค่ะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ